วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับข้อดีของการปลูก ต้นไม้หลากหลายชนิดในพื้นที่เดียวกันนะครับ ที่นี่คือสวน สารพัด หลังบ้านผมนะครับ เมื่อก่อนไม่มีต้นไม้เยอะอย่างนี้นะครับ มันจะแห้งแล้งหน่อย แต่ตอนนี้นี่ ไปตรงไหนก็มีแต่ต้นไม้คลึ้มเลยครับ ตัวนี้นะ อย่างข้างหน้านี้เป็น ทุเรียนครับ ต้นนี้สูง 3-4 เมตรแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยววัดหน่อย ประมาณ 3 เมตรครับ จริงๆมันต้องสูงกว่านี้แต่ผมเด็ดยอดไปครับ มันก็เลยประมาณ 3 เมตร ต้นนี้เป็น นี่เนาะ ทุเรียนบ้าน ผมปลูกไว้ใกล้ๆกับมัคคาเดเมียครับ นี่ ต้นไม้แต่ละชนิดมันจะดึงสารอาหารจากพื้นดินไม่เหมือนกันนะครับ แล้วมันจะมีการพึ่งพาอาศัยกันด้วย หลังจากที่เราปลูกเป็นระบบนิเวศนะครับ แต่ละต้นจะมีประโยชน์ไม่เหมือนกัน ต้นหนึ่ง อาจจะเป็นตัว ล่อให้ แมลงอะไรต่างๆไปเกาะตรงนั้น ถ้าไม่มี ตัวมันก็จะทำให้ต้นไม้ที่อ่อนแอกว่า ถูกเนี่ยครับ แมลงไปก่อกวน ทำให้ ต้นไม้ที่เนี่ยที่เราจะ ปกป้องนะโดนแมลงกินไป อย่างทุเรียนเนี่ยต้องการน้ำมากเลยครับ ถ้าไม่มีต้นไม้อื่นบังแสงบังพื้นให้ไม่มีหญ้าบังพื้นให้เนี่ยอย่างนี้นะครับ มันจะเนี่ยครับร้อนจน รากมัน ไหม้แดดครับ จนมันตายเลยล่ะ มันเลยต้อง มีหลายๆอย่าง อยู่ในที่เดียวกันเนาะเพื่อพึ่งพาอาศัยกัน ตรงนี้ก็เป็นนี่ครับ เป็นต้นนี้ <coughs> ต้นหม่อน ต้นหม่อนนี่เราไว้ นี่ครับ ไปกินลูกของมันอร่อย บางทีก็ไปเลี้ยงหนอนไหมได้นะ ตรงนี้ก็เป็นมะพร้าวครับ มะพร้าวน้ำหอม อยู่ด้วยกันตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นี่ผมจะ มีปลูกกล้วยไว้ด้วยกล้วยเป็นกล้วยเล็บมือนางครับ ผมปลูกไว้เพื่อบังแสงแดด ให้มัน เป็นแสงแดดพอเหมาะให้นี่ครับต้นทุเรียนของผม อย่างสองต้นนี้ครับ ต้นนี้3 ปีนะครับแต่โตช้าหนึ่งเพราะมันเป็นนี่ครับ เป็นพวงมณี มันไม่ใช่หมอนทองเหมือนคนอื่น ปลูกไม่เหมือนใครหรอกครับ ต้นนี้ก็ทุเรียนบ้าน ตอนแรกมันสูงเท่ากับต้นนี้ แล้วตอนนี้มันเลยขึ้นไปละ อายุเท่ากันแต่สูงไม่เท่ากันครับ ตรงทุเรียนนี้ถ้าไม่มีหญ้าเนี่ย ใบมันร่วงหมดนะครับ มันมีอีกโซน ตรง มุม เหนือของสวนครับ ใบมันร่วงหมดเลยอ่ะ ปลูกมา3 ปีแท้ๆแต่มันดินไม่ค่อยมีหญ้าครับ รากของทุเรียนมันขึ้นมาหาอาหาร แถวๆผิวดินครับพอไม่มีหญ้าอะไรบังแสงอะไรมันก็ร้อนจัดมันก็เหมือนโดนน้ำลวกครับใบมันก็เลยร่วงยังดีมันไม่ตายตอนนี้มันกำลัง ออกใบขึ้นมาใหม่ แต่ต้นนี้มันมีหญ้ามีอะไร ตัวข้างล่างนี่เป็น ผักชะพลูครับ มีหญ้าด้วยผักชะพลูด้วย มันก็เลย ไม่เป็นไร ใบยังอยู่ ก็กำลังเติบโตตามกาลเวลาของมันครับ ต้นไม้นี่มันจะมีช่วง เผลอจน เผลอยืดนะครับ ที่เราจะเผลอไม่ได้ไปดูแล้วปุ๊บแล้วมันจะยืดเร็วเลยครับอย่างต้นเนี้ย เผลอแป๊บเดียวแค่4 เดือน ไปโน่นแล้ว ปีแรกๆไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ พอมาปีที่3เนี่ยเผลอ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยไปโน่นแล้วน่ะ สูงโน่นละ3 เมตรละ ตอนแรกมันสูงเท่ากันอย่างตรงนี้ก่อน ตอนนี้มันยืดโน่นละเผลอแป๊บเดียว4 เดือนเอง ตรงนี้ก็จะมีต้นเงาะนะครับ เงาะนี่ต้องการน้ำมาก ในช่วงเวลาหน้าร้อนเนี่ยถ้าเราให้น้ำมันเยอะๆมันก็จะติดดอกนะครับ แล้วก็มันชอบน้ำใช่ไหมมันก็คู่ อยู่คู่กับทุเรียนได้แล้วมันก็ช่วยบังแสง เท่าที่จำเป็นนะเราก็เอา ให้มันเห็นแสงเท่าที่จำเป็นครับ นี่เรามาดู ดอกของนี่ครับ ต้นเงาะ มดแดงเต็มเลยครับ มดแดงกำลังตอมดอกครับ ไม่มีผึ้ง แต่มีมดแดงแทน ปีนี้มดแดงทำหน้าที่ผสมเกสรแทนแล้วมั้งเนี่ย ผมไม่เห็นผึ้งเลย ปีนี้แปลกมาก ไม่รู้ผึ้งหายไปไหน ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่ง ตรงนี้เป็นนี่ครับมะพร้าว พวงน้ำหอมพวงร้อยมันไม่ใช่น้ำหอมเพียวๆมันเป็นพวงร้อย แม่พวงร้อยพ่อน้ำหอม เนี่ย อายุประมาณ2 ปี นะครับ ตัวนี้เน้นน้ำหวาน หอมไหมไม่แน่ใจตัวนี้นะ เน้นน้ำหวาน ตรงนี้ เรามาดูตัวนี้ครับตัวนี้เป็น นี่ เขาเรียกอะไรสตอครับต้นสตอตัวนี้เกือบ2 ปีแล้วครับ มันจะครบ2 ปีตอนหน้าฝนครับสตอนี่ รสชาติอร่อยเหมือนเรากินเนี่ยครับ อะไรนะ ผักชะอมกลิ่นผักชะอม แล้วก็เป็นเม็ด เหมือน เนี่ย ต้นอะไรนะ กระถินริมรั้วนั่นนะ ผมปลูกไว้ ผมปลูกให้หลากหลายครับเพราะเราไม่สามารถจะกินอะไรอย่างเดียวซ้ำๆซากๆนะครับ เวลาผมกินผักชะอมแล้ว ผมเบื่อผมอยากจะกินอย่างอื่นมั่งก็รสชาติดีก็เนี่ยมีนี้เปลี่ยน มากินนี้ก็ได้กินสตอผัดกะปิอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ ผมปลูก ทุเรียนไว้ใต้ต้นนี่ครับ ยางนา ตรงนี้ยางนาเป็นพี่เลี้ยงครับ ตรงนี้นี่ อย่าคิดว่ามันจะไม่โตนะครับเพราะสักวันหนึ่งต้นยางนาเนี่ยมันจะสูงชะลูด ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไอ้ที่มันบังแสงอยู่เนี่ยมันจะไปบัง ทิศทางมันจะไปยืดไปทางอื่นไปเรื่อยๆครับ เพราะมันจะสูงยิ่งขึ้นไปไอ้ตรงนี้ก็จะเริ่มรับแสง มากขึ้น เดี๋ยวมันก็โตครับมันก็โตไปด้วยกัน แล้วก็ถ้าพายุมาก็คือ ผมเอารากของมันรากของทุเรียนไปตรึงไว้กับรากของ เนี่ยครับ พี่ยางนาด้วยพี่ยางนานี่คือรากมันลึกมากครับแผ่กระจาย กันนี่ครับกันทุเรียนล้ม คือถ้าไม่มีต้นไม้อื่นช่วยบังลมหรือบังแดดเลยก็ถ้าไม่บังลมนะ พายุมามันก็จะโค่นต้นทุเรียนไปครับเพราะรากมันไม่ลึกครับทุเรียน แล้วก็ถ้าไม่บังแดดตอนเล็กๆอย่างเงี้ย มันก็จะร้อนตาย เรามาดูที่ทุเรียนที่มันร้อนตายครับ นี่ ตกข้างหน้าเลยครับ ปลูกมา3 ปีตอนแรกนี่สูงเท่าต้นนี้เลยนะ ต้นนี้ก็ใบร่วงไปแล้วมันคืนกลับมาอยู่ แต่ต้นนี้ตายเลยครับ พอจะตายคือมันไม่ไหวแล้วข้างบน มันไม่มีหญ้าครับตรงโซนเนี้ย ไม่มีหญ้าคอยปกป้องความชื้นความร้อน นี่อีกต้น อุตส่าห์ตอนแรกกูไปนี่ดีอยู่สุดท้ายมาไม่ไหวละตายไปละ ต้นนี้ก็อีกต้น โอ้โห ตอนแรกใบเขียวอยู่ โดนน้ำร้อนลวกเหรออุตส่าห์พยายามไม่ลด ตอนมันร้อนแล้วเนี่ย สุดท้ายมาไม่เหลือนี่ เนี่ยครับ เราต้องมีที่บังแดดบังหญ้าด้วยไม่งั้นทุเรียนไม่รอด ผมก็ว่ามันคงจะตายอีกหลายต้นนะครับ ตายเท่าไหร่ผมก็ซ่อมคืนเท่านั้น ตอนนี้ก็ทั้งสวนที่ผมปลูกไปประมาณ30ต้นเนาะมันจะเหลือสักกี่ต้นไม่รู้ให้มันรอดสักประมาณ10กว่าต้นถึง20ต้นก็โอเคแล้ว ตรงนี้มาดูต่อ ตรงนี้เป็นชมพู่ครับ ชมพู่นี่ชอบน้ำ แล้วก็บังแสง ให้ได้ด้วยก็เหมาะสำหรับอยู่กับทุเรียน เหมือนกันเนาะ ก็ถ้ามันบังรากให้ ทุเรียนได้ก็โอเคเลยครับ ของผมต้องคำนวณ ต้นไม้แต่ละต้นว่า มันควรอยู่ด้วยกันไหมนั่นแหละ ตอนนี้เท่าที่ดูนะครับ ต้นไม้ที่ไม่ควรอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าจะเป็นมะม่วงครับ มะม่วงถ้าไม่แล้ง ไปเลยมันจะไม่ออกดอกแล้ว ถ้าเราปลูกทุเรียนไว้ใกล้ๆแล้วเราต้องรดทุเรียนประจำเนี่ย ผลมันจะร่วงดอกมันจะหล่นของมะม่วงมันจะไม่ติดผลครับ มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องเอามะม่วงไว้ห่างๆเนาะ ต้องแยกจากกัน เพราะเราต้องรด ทุเรียนอยู่ตลอดเวลาทดน้ำ ถ้ามะม่วงอยู่ใกล้มันก็ ใบออกอย่างเดียวครับ ไม่ได้กินผล นี่อย่างต้นนี้ ผมต้องเลือกแล้วเนี่ยว่าจะเอาอะไรไว้ กับมะม่วงเนี่ยอันนี้อยู่ใกล้กันมากเลย อยู่ ปลายล่มของมันอะ วันหน้าต้องเลือกแล้วว่าจะเอาอะไรอยู่เอาไว้ ตรงนี้เรามาดูอีกทีครับเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมพูดมันมีปัญหาตรงนี้ นี่คือต้นทุเรียนที่เนี่ยครับ ไม่ได้อยู่ ในร่มด้วย แล้วมันไม่มีหญ้าด้วยผมต้องเอาใบไม้มาปิดแต่ปิดไม่ทันนะใบมันร่วงหมดเลยอ่ะมันร้อน โดนความร้อนลวก ของมัน นี่ยังดีมันไม่ตายจริงนะเนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วครับเนี่ย เริ่มแตกยอดออกมาแล้วหลังจากที่เริ่มให้น้ำเป็นประจำวันเว้นวันเลยเนี่ย น้ำบ่อยๆต้องหาหญ้ามาปลูกนี่ครับ ปลูกตรงนี้ ป้องกันความร้อนของมัน ไม่ให้มันสูญเสียความชื้นมันไม่ให้มันร้อน เนี่ยครับ ต้นทุเรียนต้องปลูกที่มีหญ้าครับ ถึงดีแล้วก็ปลูก ร่วมกับต้นไม้ที่ชอบน้ำ ช่วยกันบังแสงช่วยกัน นี่ ช่วย รดน้ำแล้วก็ได้กินน้ำด้วยกันอย่างนั้น อย่างชมพู่เนี่ยปลูกด้วยกันได้ มา เยอะเลยครับเนี่ย มีหลายต้น ตรงนี้นี่เป็นนี่ครับส้มแมนดารินครับ ส้มแมนดาริน แมนดาริน ตรงนี้ผมว่าต้นทุเรียน ตรงนั้นไม่รอดแล้วครับผมเลยใส่ส้มไปเลยตอนนี้มันเขตร้อน ส้มมันสู้ร้อนได้ผมก็เลยไว้ตรงนี้เลย ไม่กลัวหน้าร้อนนะเพราะมันมีบางส่วนมันบังแดดให้อยู่ แต่แดดก็ร้อนแรงครับตรงนี้ ก็เลย ปลูกตรงนั้นเลย ผมมีส้มอยู่4ชนิด ส้มแมนดารินส้มเดโกปอง ส้มจุกอะ สวยๆเลย ส้มซ่าเนาะสำหรับทำอาหาร แล้วก็ส้มเช้ง สำหรับคั้นน้ำ นี่ ผมปลูกให้มันหลากหลายครับ เพราะว่า อย่างที่ว่าเนาะ เราไม่สามารถกินอะไรซ้ำๆอย่างเดิมอย่างเดียวไปตลอดได้ครับ มีหลายๆอย่าง <coughs> ไว้ก็ เราจะได้ เวียนกินอันนั้นทีเวียนกินอันนี้ทีครับ นี่ผมก็กาแฟด้วย ผมมีทั้งกาแฟแล้วก็ต้นชาอัดสำครับนี่ต้นชาอัดสำนี่ อายุจะครบ2 ปีตอนหน้าฝนเนี่ยแหละครับหลังจากนั้นผมถึงจะเริ่มเด็ดยอด เนาะ มาทำชาครับ อันอื่นก็นี่ชมพู่ตรงนี้ นี่คือชมพู่เพชรสายรุ้งนะครับ ชมพู่เพชรสายรุ้ง ชมพู่เพชรนี่ใบมันจะ ดกมากเลยครับถ้าถึงเวลานะ ก็เอาไว้บังแดดบังแสงให้ทุเรียนอยู่ตรงนั้นครับ ทุเรียนบ้าน เอาไว้บังแสงให้เขาเดี๋ยวเขาก็ ขึ้นไป แย่งแสงกันอีกทีตอนมันโตเนาะ ระยะเวลาการโตของแต่ละต้นมันไม่เท่ากันครับ ก็คำนวณเอา ก็สรุปนะครับ การปลูกต้นไม้ให้หลากหลายนี่มันช่วยให้เนี่ยครับ ต้นไม้ที่เราปลูกอยู่ไม่ตายง่ายๆครับ มันเกื้อหนุนกัน ทำให้ อย่างทุเรียนเนี่ยก็ เจริญเติบโตดีแล้วก็ไม่ตายง่ายๆเนาะ แล้วก็บางทีใบของมันก็เป็นปุ๋ยด้วยครับอย่างใบยางนาเนี่ย แถวๆนี้มันมี ปลวกนะครับมันก็จะกินใบพวกนี้ มีไส้เดือนก็ขึ้นมากินใบตอนหน้าฝนเนี่ย มันก็เป็นปุ๋ย เปลี่ยนไปให้เนี่ยครับต้นไม้อื่นกินกันไปต่อ ครับผมก็มาบรรยาย นี่ให้ฟัง คร่าวๆว่า ต้นไม้ เนาะ ทำไมต้องปลูก ต้นไม้แบบผสมผสานหลายๆอย่างด้วยข้อดีของมันเป็นยังไงเนาะ ครับผม ก็ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามผมก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยผมเห็นแล้วว่าส่วนมาก ไม่มีคนกดติดตามนะครับมาดูเฉยๆก็ยังไงช่วยกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ